เฮ้ยฉันเอง อุตส่าห์เอาของเยี่ยมพ่อแบ่งมาให้นะเนี่ยยังมาทำอย่างนี้กับฉันอีก ทำฉันตกอกตกใจหมดเลยเนี่ย
ของเหลือดิ ขอบใจนะ
ฉันจะไปไหนเนี่ย
ไปบ้านคุณอาอากาศ
ฉันว่างไปส่งมา
ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องหาทางไปเอง เห็นครับ
คุณสมชาย มาร์ค
คุณอาครับ ไบรอนไม่อยู่หรอครับ
ผมถึงได้นัดคุณมาวันนี้ไง
ถ้าอย่างนั้นเราไปคุยเรื่องสำคัญกันดีกว่าครับคุณอา
ครับเชิญที่ห้องผมดีกว่า
คุณเข้าไปเถอะ เดี๋ยวฉันเดินเล่นอยู่แถวเนี้ย ครั้งที่แล้วมายังไม่ค่อยเห็นอะไรเลย บ้านใหญ่ใหญ่
ทำตัวดีๆนะ ผมอยากให้คุณอาช่วยเช็คให้หน่อยนะครับ ว่าออเดอร์แผ่นนี้ ใครเป็นคนสั่งเครื่องจักรทั้งหมด ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเงินเป็นร้อยร้อยล้านผ่านตาผมไม่ได้ยังไงผมไม่รู้เรื่องเลยครับคุณอา
มันน่าแปลกนะครับ
ครับมันน่าแปลก มันน่าแปลกจนผมสงสัย ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งผมเจอว่าใครเป็นคนสั่งออเดอร์เครื่องจักรพวกนี้แล้วแล้วก็ คนคนนั้นอาจจะโยงกับคดีนี้ก็ได้ และอาจจะทำให้ผมรู้ว่าใครเป็นฆาตกร
อืม ที่คุณมาร์คพูดมาก็น่าคิดครับ
ผมไม่เชื่อหรอกนะครับว่ามันจะมีแค่กระดาษแผ่นเดียวแค่นี้ มันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ ช่วยหน่อยนะครับคุณอา ผมไม่อยากให้เหลวแบบก้อยอีก
ผมจะเช็คดูให้ครับ เพราะมันมีชื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
น้ำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
แก นี่แก แกเป็นใครเนี่ย
แล้วแกเป็นใคร
นี่แกไม่เรียกฉันว่าแกเหรอ
ก็แกมาเรียกฉันว่าแกก่อนอ่ะ
ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
เป็นเมียคุณอากาศ
นี่ แกยังไม่ตอบฉันเลยนะแกเป็นใครที่มานอนสบายใจเฉิบในบ้านของฉันแบบเนี้ย
มากับคุณมาร์ค
คุณมาร์คคุณมาร์คอยู่ที่นี่เหรอ อยู่ไหนล่ะ
คุยกับคุณอากาศ
เดี๋ยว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 
เธอจะไปไม่ได้นะ เขากำลังคุยกันเรื่องสำคัญอยู่
นี่มันบ้านของฉัน ฉันจะเดินเข้าออกตรงไหนก็ได้ แต่เอ๊ะ เมื่อกี้แกบอกแกมาคุณมาร์คใช่ไหม แล้วแกเป็นอะไรคุณมาร์คอะ
ก็เป็นเพื่อนกันอะ
อย่ามาโกหกหน่อยเลย
อ๋อ
คุณมาร์คนี่น่าจะมีเพื่อนต่ำๆแบบแก นี่พูดความจริงมาดีกว่าว่าแกเป็นอะไรคุณมาร์คกันแน่
เรา เราเป็นเพื่อนกันอะ ถ้างั้นฉันจะเล่าให้ฟังก็ได้ ทำไมอะ คุณมาร์กก็คง คงไม่อยากจะให้คนอื่นรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเท่าไหร่หรอก คือ มัน มันลึกซึ้งมาก ยากเกินกว่าคนอื่นจะเข้าใจอ่ะ มัน มันเป็นอะไรที่มากกว่าเพื่อน มากกว่าเพื่อนเหรอ จะเรียกว่ากิ๊กก็ไม่ใช่มันมันมากกว่ากิ๊กอ่ะ
ไม่ใช่กิ๊กด้วย
มันเรียกว่ายังไงอะ คนสำคัญอันดับหนึ่ง
ข้อสำคัญอันดับหนึ่ง
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันเป็นเมียคุณมาร์ค
เป็นเมียคุณมาร์คไม่จริงอ่ะแกโกหก
ไม่เชื่อก็ตามใจ และที่ว่าเรื่องสำคัญน่ะ เขากำลังคุยกันเรื่องงานแต่งงานระหว่างเราสองคน
เอาเป็นว่า ผมจะสืบเรื่องนี้ให้ได้กันแล้วกันนะครับ และถ้าได้เรื่องยังไงเนี่ย ผมจะรีบติดต่อคุณมาร์คทันทีเลย
ขอบคุณนะครับคุณอา ผมรบกวนด้วยนะครับ ขอโทษนะครับคุณอาที่ผมรบกวนคุณอาหลายครั้งแล้ว
โอ้ คุณมาร์คอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ พ่อของคุณน่ะ เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อผมมาก ชาตินี้ผมจะตอบแทนยังไงก็ไม่หมดแล้วครับ คุณมาร์คอย่ากังวลใจไปเลย ผมยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณมาร์คเต็มที่เลยครับ
ไม่จริง
เสียงอะไร
ไม่จริงแกขอใช่ไหมอีบ้า
นี่พ่อแม่เป็นทรโขงหรือไงถึงได้แหกปากอยู่ได้
นี่แกว่าทำไมอีผู้หญิงฉันต่ำ
มันมากเกินไปหน่อยแล้วนะ คำก็ต่ำสองคำก็ต่ำแล้วเธอสูงนะเหรอ เคยได้ยินไหม กริยาสอบภาษาวาจาสอบสกุล คำทุกคำของเธอมันบ่งบอกว่ากับพืชที่บ้านเธอเป็นยังไง
แก